ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้นะฮะก็ ว่างครับเดี๋ยววันนี้เรา จะมา ล้างเครื่องยนต์ครับ ล้างเครื่องยนต์ตัวนี้เลยครับ เป็น 6D31 ครับเป็นเครื่องรถแมคโครครับ เป็นเทอร์โบเนี่ยดูก่อนสภาพ ตอน ยังไม่ได้ล้างนะครับเครื่องตัวนี้ก็น่าจะตั้งแต่เป็นเครื่องยนต์มา ไม่เคย ได้ ล้างเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราจะมาล้างด้วยน้ำยา ล้างเครื่องมาวินนะครับ ใครหาอยู่ มันล้างเครื่องนะครับก็ แนะนำให้ล้างหน่อยนะครับรถ โอ้ยังมีวาล์วน้ำด้วยครับข้างในเนี่ย วาล์วน้ำครับ ดูสภาพ ตอนยังไม่ได้ล้างนะครับ ตัวนี้ 65,000นะครับทั้งปั๊มนะฮะแล้วก็ เครื่องยนต์เลยนะครับเครื่องรถสตาร์ทติดได้นะครับใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับตัวนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้จะมาล้างครับ นี่ฮะเทอร์โบคอนนิดนึงนะครับ เทอร์โบ อันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำยานะครับ ยังไม่ได้แช่น้ำยา เดี๋ยวเราจะมาล้างออกก่อนนะครับถ้ามันหนาขนาดนี้เรา แนะนำให้ฉีดก่อนนะครับ ฉีดน้ำให้สะอาดก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาล้างกันครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาฉีดคราบหินปูนออกก่อนนะครับ ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับเนี่ย คราบฝังแน่นครับ ลักษณะนี้นะครับ น้ำยาอะไรก็ไม่ออกครับ เดี๋ยวเรามาฉีด ไอ้พวกขี้ดินพวกคราบหินปูนนี่ก่อนนะเดี๋ยวมาคอยช่วย เนี่ยก็ได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยฉีด อันนี้ยังไม่ลงน้ำยานะครับ คราบหินปูนก็ยังอยู่นะครับ ฝาก็ยังดำๆอยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวเขามาดูอีกทีหนึ่งนะครับคราบน้ำมันพวกนี้ เดี๋ยวมาลง น้ำยามาวินครับ ว่าจะเป็นแบบไหน เนี่ยดำๆอย่างนี้ครับยังเขลอะอยู่นะ เนี่ย มาเดี๋ยวมาลองดูครับ เนี่ยตอนนี้ก็ฉีดนะครับ ฉีดน้ำยาลงน้ำยา ล้างเครื่องมาวินนะครับก็ ไม่ได้รอให้มันแห้งนะครับก็ฉีดเลยครับ เพราะว่า งานรีบ <laughs> งานเร่งครับ เนี่ยมันก็จะหยดลงมาแบบนี้ครับ อันนี้คือฉีด ครั้งแรกก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่เปียกนะครับ ปกติเราจะ หมักไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นะครับแต่อันนี้ เนื้อผิวมันเปียกนะครับมันเปียกก็เลย เดี๋ยวจะฉีดน้ำล้าง ครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมา ฉีดพรมอีกนะครับ2 ครั้งนะครับ ผมจะฉีด สองครั้งเลย เดี๋ยวมาล้างออกน้ำแรกก่อน นี่ฮะ ฉีดครั้งแรกครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ เนี่ยคือ ตัวนี้ใคร พอใจแล้วก็ไม่ต้อง ฉีดซ้ำนะครับไม่ต้องลงน้ำยาซ้ำนะครับก็พอได้เลยครับถ้าใช้เองนะ แต่นี้ผมเดี๋ยวผมจะล้างอีกทีนึงเพราะว่ามันยังมี จุดเล็กๆน้อยๆครับ ที่มัน ยังเป็นหินปูน นะแต่มัน ออกยากเหมือนกันนะครับหินปูนนะฮะดู หินปูนแบบนี้นะ ถ้าตัวไหนที่มันมีคราบน้ำมัน เขอะอยู่นี่มันจะออกง่ายนะครับเพราะมันเป็น น้ำยาขจัด คราบน้ำมันนะครับ สลายคราบน้ำมันนะครับไม่ใช่ แบบพวก กัดหินปูนนะครับ เป็นน้ำยา สลายคราบไข คราบน้ำมันเจลบีไปพวกนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวจะมาล้างซ้ำอีกทีนึงครับ สิซ้ำอีกครับ ทีนี้มันก็จะแห้งเร็วนะเพราะว่าน้ำยามันได้ลงไปแล้วนะครับมันจะแห้งเร็ว เนี่ยยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับยังมีซอก เล็กน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลงซ้ำอีกทีนึงครับ เนี่ยแต่ฝั่งนี้ฝั่งปั๊มนี่มันจะสะอาดกว่าเพราะว่ามันมี พวกคราบน้ำมันเครื่องนะครับที่มัน เคลือบไว้นะครับมันเลยทำให้หลุดร่อนง่าย แต่อันไหนที่เป็นมันแห้งเป็น หินปูนเนี่ยออกยากครับ ทุกคันครับ <laughs> มาเดี๋ยวมาล้างอีกทีนึงครับ เนี่ยลงบางๆนะครับ ไม่ต้องลงหนาครับน้ำยา หมดประมาณผมใช้นี่หมดประมาณ กี่ลิตรเนี่ย น่าประมาณ2 ลิตรนะครับ น่าประมาณ2 ลิตรกว่าๆครับตัวนี้ เพราะว่า ยัง ไม่เปลืองเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราผสมน้ำยาครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำมันดีเซลอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ก็ปล่อยไว้สักพักครับทีนี้ ให้มันกัดตัวที่มันยัง นะฮะที่มันไม่มีคราบน้ำมันมันก็จะไม่มีคราบเหลืองๆออกมานะครับ แต่ตัวไหนที่มันยังมีน้ำมันนะครับมันจะออกคราบเหลืองๆใช่ไหม เนี่ย ใบพัดนี่มันกรอบนะครับ เลยไม่อยากฉีดนะครับมันกรอบเลย ตรงนี้ไปเปลี่ยนใหม่ครับเดี๋ยวแตกใส่ครับ ทีนี้มาคอยดูตอนเสร็จครับ คันนี้ ว่าจะสวยใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องยนต์กันครับเพราะตอนซื้อมาไม่ได้ลองเลยนะ จับจูดเลยตัวนี้ มาเดี๋ยวมาลองกันครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะ ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทฟังเสียงกันไปพร้อมกันครับเพราะว่าตอนซื้อยังไม่ได้ลองเลย เนี่ย ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับจากรอบแรกนะล้างรอบที่สองเพราะว่าเครื่องมันก็โอเคแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรจะดืดดืดดืดหรือวิววิว หรือแปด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 ก็ลองมาชมกันครับ เนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเออพอแล้วพอแล้วพอพอ เจ้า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 อย่าจับข้างลายมือดำๆ
โอ้กูย่างหนีได้ล่ะ
เอาน้ำมาใส่เลย
โอ้ย
เดี๋ยว มันก็เอียงเนี่ย เดี๋ยวมาตั้งห้าน เดี๋ยวมาฟังเสียง เอาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับ เอาใส่ไปได้ฮะ โอ้ปั๊มมัน โอ้ เร่งดิเร่งดิ เร่งเร่งปื๊ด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 เออนั่นแหละ เร่งมาทางนี้แหละเอา แค่เทอร์โบ แค่เทอร์โบ พี่เด้เสียงวิววิววิวมันออกจากปั๊มพี่เด้ มันเร่งจะมาอาจจะสู้มือนะครับเพราะว่าเป็นปั๊มสูบแข็ง
รับ
เปิด
ถ้าบ่ถอดตัวนี้แยกออกไปในตัวนี้พังเท่านั้นเลยเพราะว่ามันมีน้ำมันไฮดรอลิกนะแผ่นเพจมันจะไล่มันเลยเด้เนี่ยถ้าสตาร์ทเครื่องถ้าว่ามีน้ำมันไฮดรอลิกนี่มันต้องถอดตัวนี้ออก แผ่นเพจไล่เลยเด้ มันที่สตาร์ทนี่ต้องถอดตัวนี้ออก แยกออกจากกัน คือว่าตัวนี้ถ้าว่ามีน้ำมันนี่สตาร์ทในเครื่องหมุนนี่คือหมุนได้เลยนี่
สตาร์ทบอสหรือสิถอด
อ๋อก็ต้องถอดก่อนแล้วเนาะ เมียงเดือหนาคือเต็มเลยเหรอ
สตาร์ทแล้วไหม ห่วยล้างเครื่องเนาะ
ไม่ได้เลยไม่เป็นไร
ทำงานนะครับ
เปื้อนมาเลย โอ้
ถอดออกก่อนถอดออกก่อนถอดออกตั้งสตาร์ทถอดเนี้ยออกมาให้มันหลุดออกจากกันเนาะ
น็อตเร่ง
เอา โอ้
เอียงสิเลยบ่
แมน เครื่องมันอยู่ที่ละ เร่ง
เอา ใครอยู่จังหน่อย ใครอยู่ได้หรอ เอาพ่อ
ครับครับ
เอาดาวกระดับตัวไหม
เติมน้ำให้มัน
บ่
คนอยากว่าอย่างก็บอกดิ
ได้เติมน้ำ เอาผู้ใดว่าบ่มีห้องน้ำ
เอาซุปเข้าไว้บ่เนี่ย
ที่แรกถามเครื่องมันตั้ง
ฮะ
ซุปเข้าไว้เลย
จังซี่บ่ มันเอียงสิบ่ซื้อเขาตั้งเอียงสิแล้ว
แหมว่ากูสูบเอาไว้บัดมันน่าธรรมดาเลยนี่บัด
มันเป็นที่สภาพนี้แล้ว
พิเศษ เธอเสียอย่างเดียว มันอยากคอนยังหน่อยโบ
ใบพัดค้อนหรอบ่ วีดอยู่ด้วยเหรอ
คอนยังหน่อย วีดอยู่
โอ้ ค้อน
พออีเมียกูให้บัด
ฮะ อิหยัง
มันหนัก
โอ้ย
นักกับว่าได้โจมนะเอาโฟกลิฟสุกออกนะ
ใช่อีพ่อมันต่ำเลย
โฟกลิฟอุ่น
ใครหาอยู่ครับทีนี้เครื่อง ก็ลองสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 65,000 ครับเครื่องพร้อมปั๊มเลย นะครับตัวนี้พร้อมปั๊มเลยเจ้าก็โยกดากตัวพี่
ก็จะได้ซุปเขา อันนี้ไม่บีบเข้าไป
นะฮะเครื่อง 6D31 ครับเทอร์โบ เป็นรถของแมคโครนะครับ
มันคือบ่ตก
นะ
ตรงไหน
ฮะ ก็งัดให้มันตรงตัว เนี่ยเครื่องก็โอเคครับพอได้อยู่ จัดส่งทั่วประเทศครับตัวนี้ใครหาอยู่ นะ 65,000 ครับ ส่วนน้ำยาล้างเครื่อง มาวินเชียงกง5 ลิตรนะครับก็450 บาท ไม่รวมส่งไม่รวมเก็บเงินปลายทางไม่มีเงินเก็บปลายทางนะครับ มีแต่โอนแล้วค่อยส่งนะครับ ใครไม่โอนก็ไม่ได้ส่งให้นะครับ บางคนก็หลายเจ้าครับที่ฮะ ก็ไม่กล้าโอนตังมากลัวเรา ไม่ส่งของนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มา ใครอยากได้ก็ค่าส่งแค่80บาทครับน้ำยาล้างเครื่องมาวินนะฮะ เอาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ